บอย ปกรณ์ตามเทรนด์วันเด็กแกล้งตัวเองแล้วหนึ่งภาพนี้ปากเป็นอะไรขอตามเทรนด์วันเด็กสักนิดนึงสำหรับพระเอกสุดฮอตอย่างบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ที่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพวัยเด็กของตนเองในช่วงที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นแซวตัวเองว่าไอ้รูปขาวดำนั่นปากเป็นไรถามจริงแฮชแท็กเล่นก็ได้แฮชแท็กปีหน้าไม่เล่นสำหรับบอย ปกรณ์มีผลงานชิ้นแรกคือการถ่ายโฆษณารายการส่งเสริมการขายสินค้าเป็นหนังสือของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซาปีพ.ศ. 2544 เมื่อเรียนอยู่ม.5 อายุประมาณ 17 ปีหลังจากนั้นพอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยปี 1 ปี 2 ก็เริ่มมีงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณาแสดงมิวสิกวิดีโอในปี 2551 ได้ถ่ายโฆษณาบัตรเครดิต SSBC จึงทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ